ลูก กองทัพไปหาเห็ด สวัสดีครับ คิดว่าสิมานบ่ซ้อมมากับบ่ได้จักดอก
หมานแล้วเนาะ
มาบ่ได้จักดอก เห็นเขาเจ้าได้หลายหรือมาเขาเจ้ามีดอกบาน
มาน้องมาพี่สิพาไปอยู่อีสานไปกินแกงเห็ดระโงกสดน้ำโคโกกดอกตูมดอกบานอีสานบ่อึดแนวกินมีผักอีหินผักอุ่มผักหวาน
พี่เสือมีฮอด มีฮอดอันนั้นก็ ฮอด มีฮอดอันเข็มทิศ มาบ่ได้จักเทื่อมื้อเช้าได้สามดอก
บ่เชื่อให้นั่งรถผ่านสิเห็นอีสานอุดมสมบูรณ์
ฮะ
สิเห็นเห็ดปวกเห็ดไข่ดอกบักใหญ่นะเกิดขาวจูนพูนจุดจีและแมงจีนูนมันบินวุ่นแซวหน้าแซวหลังเห็ด
โลสี่ร้อยพุ่นเด้พี่ โลสี่ร้อยเด้ นะครับ นะครับแต่ว่ามันบานได้แล้ว โอ้เดี๋ยวออกนั่งมาเป็นครับ สองสามดอก สี่ดอก โอเคครับ มีสำเนียงหาดอกครับตามที่เรือเบิ้ง นะครับ มันก็เป็นตัว จะเป็นลักเอาได้บ้างครับ สวย ใส่ตาไว้ก่อน ดอกบาน หน้าที่ก็เดียนครับโอ้ยก็ เออที่ก็เดียนนะครับที่ก็เดียนก็ต้องติกิน เดียนกินเอาก้อน อีกสองดอก จุ่ม ของ ยากครับมันอยู่น้ำเพก อย่าให้มันเสียทรง ครับ โอเค หาต่อครับหาต่อครับ สวยเลยครับ นะครับ อุ้ยดอกนึงหน่อยหน่อยปิ๊ๆอยู่ครับ นั่นคือดอกนึง ครับครับ เหลือง ดอกน้อยๆครับน้อย นี่ครับพออีกแล้วครับ กำลังแตก กำลังแตก แตกเป็นไข่ ครับ เป็นไข่อยู่ บอ ไม่หน่อยใช่หรอ ครับพอแล้วครับ นี่ครับ สองดอก บานแล้ว ครับสองดอกบานแล้ว ดอกที่ สาม กระเน่า โอ้ย วาสนาเนาะครับวาสนา เฒ่าแล้ว เป็นดอกเฒ่าดอกเฒ่าๆคือคนหาครับ คนหากระเฒ่า เห็ดระโงกกระเฒ่า นะครับ ดอกเฒ่าเฒ่า คือคนหา ดอกนี้กระเฒ่า มันไม่มีมัดปาดตีน ที่สองดอกนี่ครับ ก็เป็นมูหาหกดอกคือ ของเขาเจ้านี่ นะครับ ดอกนี้ ดอกนี้ ห้าคนเหยียบบ่ มันตั้งเน่าเอง ปาดตีนออก ห้าคนเหยียบครับ เหยียบ เอามันแล้วมันแล้วหาอีก อ้ายพ่อใส่ล่ะ อันนี้ดอกขาวๆเลยอยู่ใส่นี่
โอ้ได้อยู่ฟังคุณจ้า
เออตีเอาคือว่าม่วนแท้
จ้า โอ้ย มันกับพันในเมียเป็นไดมันเลยว่าม่วน
อัน
ขาอันอันนี้มันขาหัก
ตี
จ้า
อัน
นี่มันขาหัก
สีเหลืองๆฟังพี่เห็นบ่
สีเหลืองฟังนี่ล่ะฟังนั่นก็มีฟังนี่ก็มีสูสีกันล่ะ
อ๋อ
ผสมผสานกัน
พูด
ฟังนั่นก็มีฟังนี่ก็มี
ไปมันสิสี่โมงแล้วกลับเคลื่อนๆแล้ว
จ้าจ้า
โอเค
ไปเอ้า เนี่ยก็กันเนี่ยหาลูกหาผัว
รถจอดอยู่ไสรถรถจอดจอดอยู่ไส รถจอดอยู่ไส
นั่นดิ
โอ้นี่รถจอดอยู่ทั้งเทิงพุ่นเนาะ
เอาฟังใส่เอ๊ะ
พูน
จ้า
นี่นี่อ่ะใส่ ใส่ทัดเบิ่งกันดู
ก็นี่เดี๋ยวได้อยู่นี่ดิ เอาคือได้
สองดอกเต็มตา
สามเลย
สามดอก
ได้ดอกเดียว ย่างจุดขาล่า เอาไททัศน์เอาเอาไปเนี่ยเอา
ใส่เด้อ
เมื่อผมหนีแล้วล่ะเอา ตาย
เสียสวย
เสีย
ป้า ก็บ่หักไว้มันสิเฮียมันสิมุนเลย
อ๋อ บ่ต้องหา ย่างสิชนมันเนาะบาดเลย
เอาบ่มีหมูมันติ
บ่ย่างข้าแต่หาหมูเลยหลงหมูเจ้าเลย
พ่อดอกเดียว
เงยขึ้นเห็นบ่เห็นเลยบาดนี้วะ
พ่อดอกเดียวเนี่ยนะ เออใช่พ่ออยู่ใส่นี่
เพิ่นกลับขึ้นมาเพิ่นมานั่งเศร้าเมียจังเห็น
ฮัลโหล
อยู่แถวนี้เลยเห็ดยังมีเนาะ
สิย่างไปหยังกระโหก
โลละสี่ร้อย หาถุงไว้เลย กลับแล้วนี่
สามร้อยก็พอแล้วล่ะ
โว้ยกูไปซื้อมันกับสี่ร้อย
แถมตาเลยนะว่าอยากจับไหม ไอ้
โอ้หลงป่า
โลสี่ร้อยอันตองกรุงกับประมาณครึ่งโลเลยล่ะตองกรุง <laughs> เงี้ยจะสนละเรื่องที่กลับ
ผู้ใด
ใส่ ใจได้บ่ใช้